ครับสวัสดีครับน้ำสาวทำอะไรอยู่จ๊ะ
สวัสดีค่ะ หนูกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ
ครับพอดีลุงอบตมีแมสมาฝากนะครับมีแมสมาฝากแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับนะมอบให้หลานเลยเลยกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับถ้างั้นลุงขอตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ
ลุงนิกรค่ะ มีคนเอาของมาแจกค่ะ
อ๋อ นี่คืออะไรนะครับ
แมส น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็เจลค่ะ
อ๋อ แล้วใช้ยังไงนะครับ
อืม ไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อกันเลยค่ะ
การผสมน้ำยา BKC แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสโควิด สิบเก้า โดยอัตราส่วนในการผสมขึ้นอยู่กับการใช้งานดังนี้ การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามอาคารบ้านเรือน ใช้ BKC แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำสะอาด สี่ร้อย มิลลิลิตร และนำมาผสมให้เข้ากัน นำน้ำยาฆ่าเชื้อใส่ในขวดสเปรย์ แค่นี้เราก็สามารถนำไปฉีดภายนอกอาคารบ้านเรือนได้แล้วค่ะ การฉีดพ่นภายในบ้านเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ เราใช้ BKC แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำสะอาด แปดร้อย มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน นำน้ำยาฆ่าเชื้อใส่ขวดสเปรย์ แค่นี้เราก็สามารถนำไปฉีดภายในบ้านเรือนได้เลยค่ะ การฉีดพ่นฆ่าเชื้อด้านนอกหน้ากากอนามัย ใช้ BKC แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำสะอาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นำมาผสมให้เข้ากัน นำน้ำยาฆ่าเชื้อใส่ขวดสเปรย์ แล้วฉีดพ่นด้านนอกของหน้ากากอนามัย เมื่อฉีดเสร็จ เรานำหน้ากากอนามัยผึ่งลมให้แห้ง การฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อบนหน้ากากอนามัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า
ลุงนิกรเห็นไหมคะ เราฉีดฆ่าเชื้อโควิดง่ายนิดเดียวเองค่ะ
อืมใช่ครับแล้วเช็ดได้หรือยังนะครับ
ฉีดทิ้งไว้ห้านาทีเดี๋ยวค่อยเช็ดค่ะ
พวกเราชาวมัธยมพร ก้าวข้ามโควิดไปด้วยกันเฮ้